นี่นะครับ คือผมจะเอามาทำส้ม หน่อไม้นะครับ แต่ว่าก็คือแบบเกรงใจร้านครับร้านถูกดีนะ คืออ่างนะครับข้างตลาดแก่งเสี้ยวนะฮะก็เลยซื้อมา5 โลข้าวเหนียว แล้วก็หน่อไม้นะครับจริงๆหน่อไม้นี่มันจะมีแบบที่เขาทำเป็นหน่อไม้ส้มอยู่แล้วก็ได้นะครับแต่อันนี้เดี๋ยวเราเอามาแล้วก็ต้มเอา แล้วก็เอาไปทำเป็นเส้นนะฮะส่วนข้าวเหนียวนี่ก็จะ นึ่งเอานะฮะสักหน่อยหนึ่งสักถ้วยสองถ้วยอะไรเนี่ยครับ แช่ข้าวเหนียวก่อนนะครับ เดี๋ยวน่าจะประมาณ สักชั่วโมงให้มันอ่อนครับ น่าจะพอนะประมาณแช่ไว้นะครับ ข้าวเหนียวมันจะเสียเวลาตรงนี้นะครับ แต่ถ้ายิ่งหลายชั่วโมงก็ยิ่งจะนิ่ม แช่แป๊บเดียวมันก็จะบางทีมันจะแข็งนะครับเวลานึ่งออกมาหุงออกมาครับนี่หน่อไม้เดี๋ยวเราแกะก่อนดีกว่าครับค่อยไปต้มนะอันนี้ถุงละ40 บาทนะครับ ถุงละ40 บาท แล้วแต่นะจริงๆใช้หน่อไม้ส้มที่เขาทำที่เป็น ที่เขาเผาครับหน่อไม้เผาจะง่ายกว่าอันนี้ผมมาลองใช้ตัวนี้ดู ขายเป็นถุงอยู่นะครับ ก็แกะเดี๋ยวจะแกะ ดูนะครับนี่แกะออกมานะแกะออกมา สองถุงแกะออกมาก็เหลืออยู่ ไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปต้มนะฮะ จริงๆเขาเอาหน่อไม้แบบ มาเผานะครับ ผมลองเปลี่ยนวิธีการดู ไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้มหน่อไม้ครับ ต้มให้สุก จะไปจืด แล้วเราก็จะไปทำเป็นเส้น เพื่อที่จะทำส้มหน่อไม้นะครับใส่หนังหมูนะผมเอาหนังหมูใส่นะครับ นี่นะครับหลักๆเลยส้ม ก็ต้องใส่เกลือเยอะๆถ้าเกลือไม่ถึงมันจะไม่อร่อยนะครับแต่ถ้าเยอะเกินก็จะเค็มนะครับเกลือ นี่นะครับเดี๋ยวเราแกะกระเทียมนะฮะมันจะได้ไม่มีกากนะครับเวลาเราไปตำเนาะ ครับเวลาไปทำส้มมันก็จะได้ โอเครสชาติจะได้ไม่มีกากของกระเทียมนะครับ ส้มหนังหมู ใส่ หน่อไม้ ส้ม เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวเหนียวอีกนะครับ มันขนาด นี่นะครับ กระเทียมหนังหมูข้าวเหนียวแล้วก็ หน่อไม้นะครับเราจะมาทำส้มหมูเครื่องปรุงก็มีรสดีกับเกลือนะครับเนื่องจากชูรสหมดนะครับเราใช้รสดีแทน เราจะแพ็คใส่ถุงนะครับแล้วปัญหาก็มาอีกแล้วครับยางไม่มีนะจ๊ะเราก็จะบีบปากถุงเอา เดี๋ยวเราจะแพ็คอีกรอบนะครับเพื่อความสะอาด ก็จะได้กันลมเข้าถุง แพ็คอีกรอบนะครับ โอ้ใส่ยาก เหมือนกัน นี่นะครับเราก็เอาไว้ข้างนอกตู้เย็นก่อนสัก3 วันครับถ้ากลัวมันเปรี้ยวเราก็ค่อยเอาไปใส่ตู้เย็นนะฮะนี่เสร็จละ ไม้ใส่หนังหมูนะครับอันนี้ทำไว้หลายวันแล้วนะครับ เราจะมาผัดนะครับ ผัดสักครึ่งหนึ่ง ผมทำใหญ่หน่อย <laughs> เนื่องจากว่าไม่มียางนะครับก็เลยจริงๆว่าจะทำใส่กระปุกเดี๋ยววันหลังจะซื้อ กระปุกไอ้ พลาสติกโลพลาสติกมาไว้ดีกว่า ครับ ก็แบ่งเดี๋ยวจะแบ่งครึ่งนะครับเอาไปผัดเนาะ ผัดสักครึ่งหนึ่งนะครับ ผัดใส่ไข่นะฮะ คือไม่ใช่หน่อไม้ดิบนะครับผมเป็นหน่อไม้ต้มนะผมทำ ใส่หอมใหญ่ จะลองดูว่ารสชาติจะเป็นไงครับ ถ้าเราผัด อันนี้มันเปรี้ยวแล้วนะเราออกเปรี้ยวแล้วเพราะว่าทำไว้หลายวันแล้ว เดี๋ยวเราจะทำคลิป จะได้ตัดต่อคลิปนะครับ ทำไว้นานแต่ว่ายังไม่จบคลิปเพราะว่ายังไม่เป็นนะ เพราะจริงๆแกะลองรับประทานไปรอบแล้ว ก็จริงๆก็พอใช้ได้แหละแต่ว่ายังรสชาติยังไม่ถึงนะ เดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อนนะครับมีกระเทียมเนาะ กระเทียมหอมใหญ่ แล้วก็ใส่ พริก แดงสักหน่อยนะ ไม่เยอะ เพิ่มสีสันนะครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆเลยนะ แดงครับ เดี๋ยวหอมเข้าไปแสบตาอีกแล้ว ทุบเลย ก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะ กระเทียมนะครับ พริก ไข่ หน่อไม้ ใส่ กลิ่นหอมมาแล้ว เครื่องปรุง ปลา ซีอิ๊วขาว สีดำเพิ่มสี หอม เบาไฟครับ ไฟกลางนะไฟกลางเบาไฟเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระทะด้วย ให้มันเข้ากระบวย แล้วครับ เดี๋ยวเราจะทอดไข่ชะอมนะครับ ทานกับน้ำพริกกะปิแล้วก็หน่อไม้ นี่ครับชะอม ใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ปรุงรสหน่อย ไข่ ร้อย สูตรใครสูตรมันนะครับ ครับ พริกกะปิสักหน่อย พริกกะปิมาจากแม่กรอง พี่ออสเอามาให้นะรอเสียบมาเลยบ่ได้กินแล้ว กระเทียม พริกสด กะปินี่ดีนะฮะ เพราะว่าได้มาฟรี พี่ออสเอามาให้ วันถามจะกลับบ้านตอนไหนบอกอีกดูอีกเป็นเดือนนะ เขาใส่มะเขือพวงอะมะเขือพวง ครับน้ำมะขามเปียกอะไรเงี้ยนะฮะ ปรุงรส มะนาว คือกะปิแม่กลองดีอย่างครับมันจะไม่ เค็มมากนะครับเนี่ย กะปิ ของโคนแท้ ของยี่ห้อเลยแม่บุญล้อมเจ้าเก่า นี่นะครับอันนี้เป็นส้มหนังหมูนะครับที่ทำไว้ เสร็จแล้วครับ กำลังดีนะฮะ แต่ว่าแนะนำให้หั่นหมูชิ้นเล็กนะ เพราะว่ามันทานยาก อันนี้ก็มาผัด ใส่ไข่นะ พริกกะปิ มาเลย พริกกะปิอันนี้พี่ออสเอามาฝากนะครับมาจากแม่กลองครับ ไข่ทอดชะอมสูตรใหม่ เก็บง่าย ลองทำรับประทานดูครับ ส้มหน่อไม้ใส่หนังหมูครับหั่นเล็กๆกว่านี้นะผมหั่นใหญ่ครับกินยาก